สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อเช่นเคยครับและวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับผู้ชายท่านหนึ่งซึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นนักโทษประหารและด้วยระยะเวลากว่า 20 ปีครับเขาได้รับอิสรภาพนอกเรือนจำและมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยโรตีครับ ทางรายการทราบครับว่าเขาได้เริ่มต้นชีวิตที่จังหวัดเชียงรายและได้ย้ายไปอยู่ที่เพชรบูรณ์มาวันนี้ครับเขามาเริ่มต้นกิจการเล็กๆของเขาที่ไม่ไกลจากกรุงเทพที่นี่ครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ สวัสดีครับพี่เล่ากี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่กำลังนวดแป้งอยู่เลยครับ
ครับกำลังนวดแป้งครับ
โอ้โหนี่ วันหนึ่งนวดเยอะไหมครับเพื่อไปขายนะฮะ
ปกติผมนวดครั้งละ2รอบ
อืม
หมายถึงว่า8กิโล
โอ้
รอบละ4กิโล
โหแสดงว่าขายดีฮะ
ครับ
โชคดีมาจังหวะได้เห็นกำลังเริ่มต้นทำพอดีเลยนะครับ
ครับผม
พี่เล่ากี่ครับทราบว่าจริงๆแล้วพี่เล่ากี่เริ่มต้นชีวิตหลังจากออกเขาเรียกมีอิสรภาพจากเรือนจำมาอยู่ที่เชียงรายไม่ใช่เหรอครับเป็นยังไงมายังไงถึงมาที่นี่ฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าผม ช่วงก่อนเนี่ยผมได้มาทดลองตลาดที่ตลาดบางพระ
ครับ
นะครับแล้วก็ มาขายที่นั่นอยู่ผมกะจะมาขายแค่วันเดียว
ครับ
นะครับแต่ปรากฏว่าวันแรกเนี่ย การตอบรับที่ดีมากแล้วก็จริงๆผมมีเป้าหมายที่จะ
อืมครับ
มาลุยที่ตลาดที่กรุงเทพอยู่แล้วแหละครับเพียงแต่ว่า
อืมครับ
ผมมาทดลองที่นี่แล้วปรากฏผมชอบที่นี่
อืมเอาไปมาเห็นช่องทางที่นี่ด้วยแต่
<laughs> ครับเห็นช่องทางที่ว่าที่นี่อากาศก็ดีแล้วก็
อืม
ผู้คนก็เยอะ
ครับ
ครับแล้วก็ไม่แออัดเหมือนในกรุงเทพผมก็เลยว่ามาให้มันปักหลักตรงนี้ก่อนแล้วค่อยๆวันหน้าค่อยขยับเข้ากรุงเทพ
ครับแล้วพี่เล่ากี่มาอยู่ที่ชลบุรีนี่ได้นานขนาดไหนแล้วฮะ
ผมมาอยู่ที่นี่ได้10 กว่าวันครับผม
โอ้10 กว่าวันเองเหรอครับ
ครับผมประมาณ 11-12 วันนี่แหละครับครับ
แสดง โอ้โหแล้วร้านที่เชียงรายอะครับ
ที่เชียงรายก็ ลูกดูแลอยู่ครับ
ครับอืม
ลูกสาวครับผม
อ๋อก็มีลูกสาวคอยดูแลที่นู่นแทนแล้วเราก็เลยมาปักหลักที่นี่ฮะ
ครับผมครับ ครับ
แล้วพี่ไปขายที่ไหนบ้างครับในชลบุรีเนี่ยฮะ
ผมมาที่นี่ผมไปขายที่ตลาดศรีที่คำนะครับแล้วก็ไปที่ตลาดบางพระ1วัน
ครับ อืม
คือ วันอังคารนะครับไปบางพระ
อืม
แล้วก็ วันศุกร์จะไปที่ตลาดรวมใจชนนะครับ
ครับ
ครับ
อ๋อแสดงว่า
วิ่ง3ตลาดครับ
วิ่งสามตลาดคือวนแล้วแต่วันไหนที่ตลาดไหนมีเราก็ไปขาย
ครับ ครับถูกต้องครับต่อก็ที่เหลือก็ลงที่ตลาดใหม่หมดเลยครับ
ครับผมขอนวดบ้างได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
โอ้โหยากเลยครับ
<laughs> ไม่ยากครับไม่ยาก
อ๋อเริ่มต้นจากอะไรดีครับ
เริ่มต้นจาก การ แบ่งแป้งครับแบ่งแป้งแล้วก็
อืม
ปั้น
ปั้นให้กลมๆใช่ไหมฮะ
ครับผม
ดูไม่ยาก
ปั้นให้กลมๆครับผม
เด็กๆเคยฝึกปั้นพวกดินเหนียวบ่อยฮะ
นะครับ
นี่คล้ายๆป่ะฮะ <laughs> พี่เล่ากี่ครับคือได้อ่านข้อมูลของพี่เล่ากี่มาทราบมาว่าพี่ไป ต้องโทษคดีเรื่องยาเสพติดเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่ปี 41
นานเหมือนกันแล้วพี่ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดได้ยังไงฮะ
ครับ ก็น้องชายคนสุดท้องเนี่ยเขาไป ยุ่งเกี่ยวก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็เขาได้ไปเอาสินค้าซึ่งเป็นยาเสพติดยาบ้าจากทางฝั่งพม่า
ครับ
เข้ามาแล้วทีนี้เขาเอาไป ซ่อนไว้
ครับ
ก่อนจะนำส่งให้กับลูกค้าแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลานำส่งแล้วเขาไปหาไม่เจอ
อืม อืม
ของมันหายไป
อืมครับ
ครับแล้วทีนี้ มันก็ทำให้เขาแบบไม่รู้ว่าจะไปจ่ายตังค์คืนให้เขายังไง
อ๋อไปรับสินค้ามาแล้วครับอ๋อแต่ของหาย
ใช่แล้วครับ ก็ ใช่ก็เลยข้ามกลับไปเพื่อจะไปขอแก้ตัวใหม่คือหมายถึงว่า ขอเอาสินค้าชุดใหม่มาขายอีกแล้วก็เพื่อที่จะผ่อนส่งหนี้ที่ค้างอยู่ให้เขา
อืม ครับ
แต่ปรากฏทางนั้นน่ะเขา เข้าใจว่า น้องชายอาจจะเอาไปขายแล้วก็
อืม
อาจจะโกงเขาอะไรอย่างนี้ไม่ยอมส่งเงินคืนให้อย่างนี้เขาก็เลยล็อกตัวไว้
ครับ ครับ อ๋อครับ
ครับแล้วก็ให้เพื่อนของน้องชาย อีกคนหนึ่งข้ามกลับมาแจ้ง ญาติ
อืม
ว่าเขาถูกล็อกตัวไว้ให้เอาเงินไปไถ่ตัวอะไรอย่างนี้
โอ้
ก็เขามาแจ้งผมนี่แหละครับ
ครับ
ก็เลยได้ข้ามไป
ตอนนั้นรู้ไหมครับว่าน้องไปข้องเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะฮะ
เจรจา ไม่รู้เลยครับ ครับไม่รู้เลยเพราะว่าเขาก็แอบ
อืม
ไปเนาะเขาก็แอบไปทำนู่นทำนี่เราก็ไม่ได้ติดตามไม่ได้รับรู้เรื่องของเขา
ครับ ครับพอทราบข่าวว่า น้องชายโดนล็อกตัวไว้เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดตอนนั้นทำอะไรต่อครับ
ตอนนั้นก็ตกใจครับก็ตกใจก็เลยก็ต้องไปดูว่ามันมีปัญหาอะไรกันที่พอจะแก้ไขช่วยเหลือได้อะไรมั่งครับ
ครับ ครับ แล้วตอนนั้นกลัวไหมครับ
มาใหม่ไปก็กลัวครับกลัวแต่
ครับ
เมื่อเราไปถึงแล้วเขาก็ มีการแบบต้องรับผู้คุยกับเราที่ดีนะครับอยู่ในระดับหนึ่งที่เชื่อใจได้ว่าเขาก็คงจะไม่ทำอะไรเราอะครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วได้ตัวน้องกลับมาไหมครับวันนั้น
ได้ครับหลังจากที่เราเจรจากันทั้งวันก็ เขา จะไม่ให้น้องชายไปแก้ตัวใหม่อีก
ไม่ให้
ไม่ให้เพราะว่าน้องชายอายุยังน้อยอยู่
อืม ครับ
นะครับถ้า มีการนำสินค้าไปแก้ตัวใหม่อีกอาจจะทำให้เสียหายขึ้นมาอีก
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าให้ผมรับผิดชอบให้ผมทำ ควบคุมดูแลเขาจะให้
โอ้กลายเป็นว่าจากจะใช้น้องก็เปลี่ยนมาเป็นใช้พี่เล่ากี่แทน
ครับ ใช่ครับใช่
ครับเขาให้ทำอะไรครับ
ก็ให้เรารับผิดชอบสินค้าที่จะนำออกไปจากเขา
อ๋อเป็นเขาเรียกสายส่ง
ครับผมคือเราเป็นสายขายเลยครับ
ครับ ครับ
ให้เราเป็นผู้ขายเองให้เราเป็นผู้รับผิดชอบเองทั้งหมด
อืมโอ้ วันนั้นรู้สึกไงฮะ
ตกใจอยู่
ครับ
ตกใจเพราะว่าเราไม่เคยอยู่ในวงการนี้
ครับ
ไม่มีประสบการณ์ นะครับ
อืม
ก็ จริงๆแล้วเราไม่อยากทำเลยนะครับแต่ว่าความจำเป็นที่ว่าต้องเอาน้องกลับมานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เอาน้องกลับมานี่เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
เขาจะเอาไปทำอะไร เขาไม่ปล่อยกลับมาอยู่แล้ว
อืม ฟังดูเป็นการทำงานเพื่อชดใช้หนี้
ถูกต้องครับฮะ
อ๋อครับโหหนี้ที่ว่านั้นมันเยอะไหมครับ
เกือบ 300,000 ครับ 270,000 ประมาณนี้ครับ
ครับโหแล้วต้องทำอยู่นานไหมครับกว่าจะใช้หนี้ก้อนนั้นเสร็จฮะ
เราทำอยู่3 เดือน 3 เดือนก็ชดใช้หมด
อืม ก็กลายเป็นน้องก็ได้รับอิสรภาพ
ก็ได้รับอิสรภาพ
ครับจริงๆพี่ตอนนั้นพี่ทำงานอะไรอยู่ฮะ
ก็ ตอนนั้นผมทำงานบริษัทครับ
ครับ
เป็นพนักงานของบริษัท
แล้วยังไงต่อครับพี่ไม่ได้ถอยออกจากวงการฮะ
ถอยครับถอย
เอาแล้วเป็นไงฮะ
เราถอยเราบอกว่าผมบอกว่าเราหยุดก่อนนะเราสั่งลูกค้าด้วยว่าเราพอแล้วนะปรากฏว่าลูกค้า
ครับ ครับ
เอาเงินมาที่ถึงบ้านเลย
เอาเหรอฮะ
ครับเอาเงินมาให้เราเลยเป็นกระเป๋ากระเป๋าเลยแล้วก็บอกว่าของมันไม่มีแล้ว
ครับ
ทางนู้นเขาต้องการมาก
อืม
ด่วนเลยด่วนเลยอะไรเงี้ยครับขอด่วนเลยเรา
อืม
คือเงินมาถึงบ้านแล้วอ่ะใช่ไหมล่ะเรามันก็ใจมันก็เตลิดไปกับเงินอีก
ครับ ครับอ๋อมันก็ได้เหมือนความโลภมันยังมีอยู่
<laughs> ใช่ใช่
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้พี่เข้าไป
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้แล้วเข้าไปข้องเกี่ยวอีก
ครับใช่ ครับเข้าไปก้องเขียว
คราวนี้คราวนี้ไปข้องเกี่ยวแบบไหนครับ
พอเราลงไป ชุดต่อไปปั๊บมันก็ ลูกค้าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วมันทำให้เราแบบหยุดไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ยิ่งทำก็ยิ่งโต
ครับ
ครับ
ทำอยู่อีกนานไหมครับจนกว่าจะโดนเขาเรียก
ผมทำอยู่อีก7 เดือน
จับ
หลังจากชดใช้หนี้3 เดือนแล้วทำอีก7 เดือน
แล้วไปโดนจับได้ยังไงฮะ
เพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นสมัยเรียนหนังสือด้วยกันเนี่ยเขาพามาหาเขาบอกว่าเป็นลูกค้าเขาเองอะไรอย่างนี้แล้วก็เขาก็ค้าขายมาหลายรอบแล้ว
ครับ ครับ
นี่นะครับที่แบบ ทำให้เรา เอาของไปส่งให้เขาแล้วก็ถูกจับ
ครับ
รวมทั้งเพื่อนคนนั้นก็โดนด้วย ครับ
อืมโดนล่อซื้อ
ครับโดนล่อซื้อจากตำรวจครับ
วันที่โดนตำรวจมารวบตัวตอนนั้นพี่รู้สึกไงฮะ
คือทุกอย่างจบ เกมทุกอย่างมันจบไป
จบของพี่นี่คืออะไรฮะ
จบหมายถึงว่า จบอนาคตทั้งชีวิตด้วยเพราะว่าการที่ถูกจับไปแล้วก็โทษประหารนี่ตลอดเนี่ย
อืม อืม
มันจะมีโอกาสได้ออกมาเหรออะไรอย่างนี้
แต่พี่ก็รู้ว่าเป็นโทษประหารใช่ไหมครับ
ครับรู้ครับ
รู้สึกกลัวไหมระหว่างที่ทำไปด้วยเพื่อหาเงินแต่ว่าถ้าโดนเมื่อไหร่นี่มันคือประหารชีวิต
คือตอนนั้นเราไม่คิดว่าจะถูกจับเราจะคิดว่าเราเนี่ย ฉลาดแน่พอ
ครับอืม
อะไรอย่างนี้นะครับ
วันนั้น
แต่พอเรารู้ตัวอีกทีหนึ่งเราโดนจับแล้วอย่างนี้
ครับ
ลักษณะแบบนี้
โดนจับไปกี่คนนะฮะ
6 คนคู่คดีกันผม3 พี่น้องแล้วก็มีคู่คดีอีก3
หกคน
คน เราถูกจับลักษณะอย่างนี้ก็คือหมายถึงว่า ทุกอย่างมันจบลงไป
อืม
ทั้ง อิสรภาพทั้งชีวิตเพราะเราโดนจับ3พี่น้องเนี่ย
ครับ
ต้องมีการลำบาก
อืม
เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราอย่างแน่นอนครับมันทำให้เราคิดมากมายเลยครับ
โหเสียใจไหมครับ
ครับเสียใจมากเลยครับเรา
ครับ
คิดแล้วว่ามันไม่น่าจะเดินทางนี้เลยอย่างนี้มันถ้าย้อนได้ก็ต้องไม่เดินทางนี้อะไรอย่างนี้
ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เพราะความสุขคือทุกอย่าง เมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
ครับ
โอเค เรียบร้อยอย่างนี้ก็พร้อมออกรบแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับโอ้พี่เล่ากี่ครับ กิจวัตรประจำวันของพี่จริงๆอยากรู้เหมือนกันจะทำอะไรบ้างฮะ
เช้ามา เราก็จะมานวดแป้ง
ครับอืม
ครับ นวดแป้ง เป็นก้อนทิ้งเอาไว้ก่อน
ครับ
พอรุ่งขึ้นเราไปขายตอนบ่ายแล้วก็ไปจัดของไปขายของ
ครับ
พอตอนบ่ายอีกวันหนึ่งเช้ามาเราก็จะมา ปั้นแป้ง
ครับ
ที่เรา นวดเมื่อคืน
อืม
เราต้องหมักแป้งไว้1 คืนก่อน
อ๋อ ที่แป้งไม่ใช่นวดวันต่อวันนะ
ครับ
ทำไว้เพื่อพรุ่งนี้มานวดตอนเช้า
ครับผม
เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงอย่างเงี้ยฮะ
ไปถึงตลาดก็เริ่มผมไปตั้งแต่บ่าย 2 โมง
ครับ
ผมขายถึงประมาณ 4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
ครับ
โอ้เสร็จแล้วกลับเก็บร้านมา
ครับ
นวดแป้งอีก
ครับผม
แล้วมาที่นี่พี่ไปขายสามตลาด
ครับ
ใช่ไหมครับ
ขายสามตลาด
วันนี้จะไปตลาดไหนฮะ
วันนี้ผมไปศรีที่คำ
อืม
ตลาดใหม่
ไกลไหมฮะ
จากนี่ไปประมาณ30 กว่าโล
30 กว่าโลโหก็ไม่ใกล้เหมือนกันนะฮะ
ครับผม เขาไม่ใกล้เหมือนกันครับ
ขอติดสอยให้ตามไปดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับผม
หรือไปดูไปช่วยขายฮะ
ได้ครับวันนี้เชิญเลยครับ
พี่เล่ากี่ครับย้อนกลับไปตอนที่พี่โดนศาลตัดสิน โทษประหารชีวิตนะครับ พี่จะอยู่ที่เรือนจำไหนครับ
ตอนนั้นผมอยู่ คลองเปรมพอศาลตัดสินประหารชีวิตปั๊บ ก็ต้องย้ายจากคลองเปรมไปบางขวาง ครับเพราะว่าที่คลองเปรมจำเฉพาะ
อืม
นักโทษที่มีโทษ ไม่เกิน30 ปี
แล้วชีวิตความเป็นอยู่ในเรือนจำเป็นยังไงบ้างครับ
วันแรกก็ต้องถูกจำตวน
ครับ
ก่อนเป็นอันดับแรกแล้วก็จากนั้นก็ต้องจำตวนมาเรื่อยๆจนกระทั่งศาลตัดสินประหารชีวิตรวมเบ็ดเสร็จแล้วผมถูกจำตวนอยู่13
อืม
ปี
โหแล้ว
ตั้งแต่ปี41ถึงปี53
ครับแล้วเราได้ถอดเพราะอะไรนะครับ
และถอดเมื่อปี53เพราะว่าเราได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
จากประหารชีวิตให้เหลือตลอดชีวิต
อืม
ก็เลยได้ถอดในช่วงนั้น
และไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของการทำโรตีเนี่ยครับไปเกิดขึ้นมาตอนไหนฮะ
เกิดขึ้นมาตอนที่ผมอยู่ในห้องประหารชีวิตตอนที่ผมเข้าไปอยู่ใหม่ๆ
ครับแสดงว่าอยู่ในห้องอยู่ในเรือนจำสามารถทำอาชีพได้เหมือนกันนะครับ
ครับผมในสมัยนั้นเนี่ยเรือนจำกลางบางขวางเราสามารถทำได้เขาคือ เจ้าหน้าที่เขาให้โอกาสนักโทษเพื่อให้เราบรรเทาความเครียดเพื่อไม่ให้นักโทษเครียดมากเกินไป
อืม โหแต่อยากรู้เหมือนกันนะครับพอวันที่เราโดนศาลตัดสินว่าโดนประหารชีวิต
ครับ
แต่ทำไมเรายังคิดที่จะทำมาหรือทำให้หาอาชีพให้กับตัวเองตอนนั้น
ครับ
คิดอะไรอะครับ
ตอนนั้นผมคิดว่าผมจะต้องทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองมีรายได้
ครับ
นะครับแล้วก็ผมคิดไม่ออกว่าจะไปทำอะไรดี
ครับ
แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่ ผมเดินผ่านถังขยะ
ครับ
แล้วผมก็มองเห็นตัวหนังสืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้มันมาสะดุดตาเรา
ครับ
ผมเลยเก็บขยะชิ้นนั้นขึ้นมาอ่านดู
คืออะไรครับ
ปรากฏว่าเป็นสูตรการทำโรตี ผมก็เลยเกิดความคิด ไอ้กระดาษเศษขยะแผ่นนั้นนะมันเหมือนเป็นแสงชี้นำทางให้เราว่า เราควรจะไปทางนี้นะ
โอ้วันนั้นเคยคิดไหมครับว่าอยู่ในเรือนจำขายเพื่อนๆในเรือนจำแล้วจะกระโดดออกมาขาย ข้างนอกอย่างเงี้ยฮะ
จริงๆแล้วผมตอนแรกๆก็ไม่มีความคิดนะครับไม่มีความคิดแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผม ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนงานเขียน หนังสือของอาจารย์อรสมแล้วก็
ครับ
เป็นหนังสือเรื่องเล่าจากแดนประหาร ผมได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องนี้แล้วก็ได้เขียนหนังสือออกมา พูดถึง โรตี
ครับ
พูดถึงโรตีด้วยพูดถึงการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำด้วยทำให้คนข้างนอกเขาอ่านแล้ว เขาชอบนะครับแล้วก็
อืม
เริ่มมีคนรู้จัก ผมตั้งแต่นั้นมาแล้วก็ ทำให้ผมเกิดความคิดที่อยากจะแบบ ไอ้ตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้เลยนะเนี่ยอะไรอย่างนี้
อืมดีครับมาถึงนี่ ผมว่าคงต้องใกล้จะเตรียมร้านแล้ว เริ่มจังหวะที่ลูกค้าจะเริ่มมากันแล้วฮะมาเดี๋ยวผมช่วยดีกว่านะฮะ
<laughs> ครับผม เริ่มครับผมครับครับ
ครับ พี่เล่ากี่ครับตอนที่อยู่ในเรือนจำโอ้โห12 ปีในการที่ค่อยๆทำโรตีคิดสูตรค่อยๆปรับปรุงแก้สูตรกันไปเรื่อยๆนะฮะนี่พี่น้องที่เราไปอยู่ในเรือนจำด้วยกันเขาได้ช่วยตรงนี้ด้วยไหมครับ
ช่วยกัน3คนเลยครับ
ครับ
ทำจนกระทั่งผมถูกย้ายแดนไป
อืม
แยกแดนกันแล้วก็เขาก็ทำต่อ
ครับ
ผมก็ไปเปิดสาขาใหม่ที่อีกแดนหนึ่ง
ครับ
ครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ หลังจากที่ถ้าพวกเราได้แยกแดนกันเมื่อไหร่ก็ต้องมี2เล่ากี่โรตีบางขวางต้องมี2ร้าน
อืม แยกแดนปุ๊บกลายเป็นสองสาขาเปิดสาขาใหม่ก็
<laughs> ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
วันที่ได้ก้าวออกมาใช้ชีวิตข้างนอกรู้สึกยังไงตอนนั้นฮะ
ผม ครับ ผมรู้สึกว่าวันนั้นมันยาวนานมากเลยทีเดียว แล้วก็มันเหมือนเรา กำลังก้าว ออกมาจากไอ้ขุมนรกแล้วก็โลกมันก็เปลี่ยนไปหมด
ครับ
มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมันกลายเป็นว่าเทคโนโลยีต่างๆมันก็ก้าวไกลไปมาก
แล้วพอออกมาปุ๊บนี่แน่นอนอาชีพที่ติดตัวมาก็คือทำโรตีข้างในมาตั้งนานตั้งนานนะ
ครับผม
คิดจะเริ่มต้นเลยไหมครับตอนนั้นที่ออกมาฮะ
ตอนนั้นคิดจะเริ่มต้นเลยครับ
ครับ
ผมได้ทำโต๊ะโรตีขึ้นมาตัวหนึ่งเลย
อืม
คือตัวที่เราใช้อยู่นี่ครับ
ผลิตขึ้นมาเองฮะ
ทำเองครับ
ฮะ ได้ทุนอะไรมาจากไหนเนี่ยฮะ
ผมได้ทุนมาจากอาจารย์อรสมศรีสุทธิสาครซึ่งเป็น ประธานของ กลุ่มเพื่อนหลังกำแพง
ครับ
ครับเขาได้ให้งบให้เงินผมมา เราสามพี่น้องได้คนละ10,000ให้มาเป็นค่ารถกลับบ้านเลยนะครับ
ครับ ครับ
เป็นการแบบช่วยเหลือ เบื้องต้นของการออกจากเรือนจำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเรานะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเขาก็ให้ผมมาอีก
ครับ
30,000 เพื่อทำโต๊ะโรตีเป็นต้นทุนต่างๆใช้ชื่อโรตีเล่ากี่ครับ
ครับตอนนั้นใช้ชื่อร้านอะไรครับ อืมยังไม่มี
ใช้ชื่อโรตีเล่ากี่ยังไม่มีครับ
โรตีบางขวาง ครับมาเริ่มมีบางขวางแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตอนนี้ ก็ผมได้คุยกับอาจารย์อรสมก็ เราได้ตั้งชื่อขึ้นมาหลายๆชื่อ
ครับ
อย่างเช่นว่า โรตีเล่ากี่ โรตีบางขวางโรตี เล่ากี่โรตีบางขวาง
อืม
นะครับ
จึงเป็นชื่อนี้
ครับที่เป็นชื่อนี้
แต่พอเราใช้ชื่อเล่ากี่โรตีบางขวางแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
นะครับ ครับ
feedback ผลตอบรับดีไหมฮะ
ครับ ตอบรับดีมากเลยครับ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ดังเลย
ฮะ
ยังไม่มีใครรู้จัก ก็ไปขายในตลาดเราทำโรตีมันจะมีกลิ่นหอมโชยไปเต็มตลาดเลยนะครับแล้วก็เขามาชิมแล้วก็มันอร่อย
ครับ ฮะ ครับ
นะครับอร่อยก็ ปากต่อปากก็คุยกันไปก็ มาซื้อเรื่อยๆซื้อเรื่อยๆจนเราทำไม่ทันเยอะมากเลยนะครับออเดอร์เยอะมากตอนนั้นรายการ
อืม
ทางทีวีเขาก็ไปถ่ายทำอยู่
อืม
ครั้งสองครั้งก็ยิ่งดังขึ้นมาแล้วก็คนก็ยิ่งมาเยอะเราก็ขายดีมาก
โหจริงพี่น้องที่อยู่ในเรือนจำด้วยกันก็ช่วยกันคิดสูตรช่วยกันทำแล้วก็ค้าขายกันข้างใน
ครับ
วันนี้ที่ได้รับอิสรภาพออกมาแล้วมาเปิดร้านตอนแรกก็เริ่มทำพร้อมกันหมดเลยไหมครับ
ครับทำพร้อมกันนะทำด้วยกันนะครับเป็นร้านเดียวกันครับ
ครับ เป็นร้านเดียวกันอยู่ที่ไหนนะครับ
ครับเริ่มต้นใหม่ๆอยู่ที่ตลาดบ้านดู่
ครับ
เชียงราย
ครับแล้วเป็นยังไงมายังไงวันนี้ถึงเหลือคนเดียวเนี่ยฮะ
น้องชายคนรองจากผมเขาก็ไปแต่งงานใหม่
ครับ
ไปแต่งงาน
ครับ
ส่วนน้องชายอีกคนหนึ่ง เขาก็อยู่ที่เชียงรายอยู่
ครับ
ส่วนผม ก็มาอยู่ที่เพชรบูรณ์ก็ทดลองเปิดตลาดได้เรื่อยมาเพราะอยากจะทำให้มันเติบโตขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
คาดว่า น้องชายอีกคนหนึ่งก็อาจจะตามมา
อืม
ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าจะมาช่วยงานที่นี่จะมาช่วยทำโรตีที่นี่หรือเปล่าครับต้องดูอีก
สรุปทุกคนก็มีวิชาชีพ
ครับถูกต้องครับ
ขายโรตีถ้าจะเปิดร้านก็เปิดสาขาได้
ถูกต้องครับ
ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
แต่ร้อนจริงครับ
ร้อนครับร้อนนะครับระวังหน่อยครับผม
อื้อหือ เข้าใจแล้วทำไมถึงมีลูกค้าประจำเยอะฮะ
<laughs>
ร้อนจริงอร่อยจริงฮะ
ครับร้อนครับ
ลวกลิ้นเลย
<laughs> ร้อนมากครับ
<laughs> ครับ โอ้โหแหมพอเริ่มเปิดร้านคนก็คึกคักนะครับ
ค่ะ
น่ารักมากคู่สามีภรรยาคู่นี้ครับพี่ช้อนถามนิด
<laughs>
ค่ะ
นึงไปพบรักกันได้ยังไงฮะ
พี่สาวเขากับ บ้านพี่ช้อนเนี่ยอยู่ติดกัน
อ๋อ
เขาก็เลยมาขอเบอร์โทรพี่ช้อนไปให้น้องชายเขาที่เป็นพี่เล่ากี่
พี่สาวก็เป็นแม่สื่อ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อความรักของทั้งคู่นะครับจริงๆของพี่ช้อนโดยเฉพาะเลยนะฮะคนรอบตัวข้างๆเรามีใคร ไม่เห็นด้วยไหมครับกับการที่มาคบกับพี่เล่ากี่เนี่ย
ไม่มีใครเห็นด้วยเลยมีแต่คนคัดค้าน <laughs> ค่ะ
อ๋อเหรอครับเขาว่าไงบ้างครับ
เขาบอกว่ากลัวเดี๋ยวพี่เล่ากี่จะกลับไปค้ายาเหมือนเดิม
โอ้แล้วตัวพี่ช้อนคิดยังไงตอนนั้นพอมีคนเตือนเยอะ
ก็พี่ช้อนก็คิดว่าคนเราเนี่ยมันไม่มีใครดีหมดหรอกแล้วก็เราก็ต้องให้อภัยกัน
ๆครับ
แล้วก็คนเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาด
แสดงมีเสน่ห์นะครับ
ค่ะ
แหมพี่เล่ากี่นี่ วาทะดีมากครับแล้วจริงๆตอนนั้นพี่ช้อนอ่ะทำอาชีพอะไรอยู่ฮะ
<laughs>
ตอนนั้นทำงานที่อนามัยเป็นเจ้าหน้าที่บริการในอนามัยค่ะ
ครับ
ครับ
คำจำกัดความคำว่าชีวิตของพี่เล่ากี่คืออะไรฮะ
ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ชีวิตคือการเดินทาง
ครับ
คือเราต้องเดินทางอย่างเดียวต้องมองไปข้างหน้าอย่างเดียว
ครับ
สิ่งที่เราเดินผิดพลาดไปแล้วนี่เราไม่ต้องไปพูดถึงมัน
ครับ
เราจะต้องทิ้งมันไปแล้วก็เดินทางใหม่ เดินทางสายใหม่ที่เราคิดว่ามันถูกต้อง
ครับ
นะครับ
มีอะไรจะบอกเขาไหมครับ
ชีวิตเรามันก็เหลือสั้นเนาะตอนนี้ก็จะ60แล้วเราสองคนอ่ะ
ครับ ครับ
ก็นับจากนี้ไปก็อยากให้เราเข้าใจกันอย่างนี้แหละแล้วก็ทำหาเช้ากินค่ำอย่างนี้แหละ
ครับ
ค่ะก็อยากจะต่อสู้กับเขาไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
เรื่องราวของพี่เล่ากี่นะครับเป็นทั้งบทเรียนของชีวิตเป็นทั้งกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังก้าวเดินผิดในชีวิตครับและที่สำคัญนะครับเป็นตัวอย่างของผู้ที่ไม่ท้อพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ตลอดเวลาไม่ปฏิเสธทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตครับและที่สำคัญครับยังเป็นแบบอย่างของ ความรักของคนสองโลกที่โคจรมาเจอกันเป็นการเติมเต็มหัวใจให้แก่กันจริงๆครับและนี่ก็คือเรื่องราวของคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆอย่างนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าและอย่าลืมนะครับดูช่อง5กดหมายเลข5วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
จะทำงานจนสุดใจ เหมือนพ่อทำไม่เคยบ่น จะอดทน ดังพ่อของ
ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ชีวิตคือการเดินทางสิ่งที่เราเดินผิดพลาดไปแล้วนี่เราไม่ต้องไปพูดถึงมันเราจะต้องทิ้งมันไปแล้วก็เดินทางใหม่ เดินทางสายใหม่ที่เราคิดว่ามันถูกต้อง